เชลซี จะปัดข้อเสนอเซ็นสัญญาซาอูล ญีเกซแบบถาวรตามการรายงานจากสื่อของสเปนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กองกลางวัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากแอตเลติโกมาดริดไปร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามโดยรูปแบบการยืมตัวพร้อมออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรด้วยมูลค่า สี่สิบ ล้านยูโร แต่ถึงกระนั้นก็มีรายงานว่าเชลซีได้พิจารณาถึงทางเลือกดังกล่าวและพร้อมปฏิเสธออปชั่นในการดึงซาอูลไปร่วมทีมแบบถาวรหลังนักเตะทำผลงานไม่เป็นที่ต้องการ นอกจากนั้นในรายงานยังระบุอีกว่าโทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีได้วางแผนอนาคตเกี่ยวกับการเสริมทีมในแดนกลางโดยมองไปที่มาเซโล โบรโซวิชมิดฟิลด์ของอินเตอร์มิลาน สำหรับซาอูลได้ลงสนามให้กับเชลซีไปเพียงสามนัดเท่านั้นในซีซั่นนี้และมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับผลงานอย่างมากโดยเฉพาะบนเวทีพรีเมียร์ลีก โทมัส ทูเคิลกุนซือฝีมือดีของเชลซีเปิดเผยว่าสมัยที่ตนคุมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นไม่ง่ายเลยที่จะคุมนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างเนย์มาร์หรือเอ็มบัปเป้โดยระบุว่าช่วงเวลาที่นั่นเหมือนได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการกีฬา ทูเคิลวัย สี่สิบแปด ใช้เวลาในถิ่นปารีเซียง สอง ปีและพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนอกหักพ่ายต่อบาเยิร์นมิวนิกไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า และถูกปลดออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์แปแชร์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว จากนั้นก็โยกมาคุมทัพเชลซีแล้วสร้างทีมจนคว้าแชมป์ยุโรปได้ในที่สุด จากการปรากฏตัวในงาน Festival dello Sport ที่จัดโดยสื่อดังของอิตาลียอดโค้ช made in ชาวเยอรมันได้เปิดใจถึงความแตกต่างระหว่างเชลซีกับแปแชร์ในแง่ของการคุมนักเตะชื่อดังโดยเฉพาะในรายของโรเมลู ลูกากู เนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ การฝึกสอนลูกากูมันง่ายกว่าเนย์มาร์หรือเอ็มบัปเป้ ทั้งเชลซีและแปแชร์มีความต่างกันโดยสิ้นเชิงในแง่ของสไตล์การเล่นและการจัดระเบียบต่างๆ ที่แปแชร์ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาผมต้องจัดการกับทั้งครอบครัวนักเตะบรรดาเพื่อนๆของเหล่าสตาร์แต่ที่เชลซีผมทำงานได้อย่างสบายใจมากขึ้น โทมัส ทูเคิลยกเครดิตให้กับผู้เล่นของเชลซีทุกคนในเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านถล่มนอริชซิตี้ เจ็ดศูนย์ แม้ว่าผู้ทำประตูได้ในนัดนี้จะเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษทั้งหมดก็ตามพร้อมกล่าวยกย่องเมสันเมาท์ที่ทำแฮตทริกในเกมนี้ด้วย เชลซีได้ประตูจากแข้งผู้ดีล้วนๆได้แก่คาร์ลมัสันโอดอย รีซ เจมส์ เบนชินเวล และการทำแฮตทริกของเมสันเมาท์ในขณะที่แม็กอารอนทำเข้าประตูตัวเองเป็นหนึ่งลูกจบเกมพวกเขาเอาชนะไปอย่างท่วมท้นถึง เจ็ดศูนย์ นำไปจ่าฝูงต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวหลังจบเกมว่า มันไม่ใช่เรื่องของผู้เล่นสัญชาติอังกฤษหรือผู้เล่นชาติอื่น ทั้งหมดนี้คือนักเตะของเรา และเราต้องการเป็นทีมที่อันตราย ผมดีใจมากที่วิงแบ็กสามารถเข้าไปในกรอบเขตโทษ และทำให้เรามีอิสระทำเกมรุกได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงพื้นที่แถวนั้น และยิงประตูได้อย่างมากมาย มันสำคัญมากที่เราสามารถเล่นเกมรุกได้จนนาทีสุดท้าย ซึ่งมันทำให้หลายอย่างง่ายขึ้น สำหรับแฮตทริกของเมสันนั้นมันสำคัญมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เขาภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และกดดันตัวเองเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกได้เลยว่าเขาคลายความกดดันลงได้เล็กน้อย และเล่นได้อย่างอิสระในเกมที่แล้ว และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ คาร์ลัม ฮัดสันโอดอยกองหน้าวัยรุ่นของเชลซีประกาศเสียงดังฟังชัดว่าจะแย่งตำแหน่งตัวจริงในทัพสิงห์บลูมาให้ได้เร็วๆนี้ หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในแมตช์ที่ถล่มนอริชไป เจ็ดศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา ผมมีความสุขกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกมนี้มาก ซึ่งก็แน่นอนไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองเล่นดีแถมยิงประตูได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่รวมถึงฟอร์มอันแสนวิเศษของเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วย พวกเราขึงเกมบุกจนอยู่หมัด ตั้งแต่เริ่มจนสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำได้อย่างมากมาย ผมเองก็แปลกใจที่สามารถเปิดช่องในพื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามได้แทบทุกครั้งที่บุกโจมตี แต่มันคือจุดเริ่มต้นของประตู และแอสซิสต์อันมากมายตามที่ทุกคนเห็นไปแล้วนั่นแหละ ทุกคนรู้ดีว่านอริชจะใช้แท็กติกแบบอุดแหลก เน้นตั้งรับ ฉะนั้นผมจึงเตรียมใจไว้แล้วว่าจะเจองานยากแน่นอน แต่เรากลับหาช่องเจาะเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้อย่างไหลลื่น ซึ่งความจริงเกมยากๆแบบนี้ การยิงเจ็ดประตูมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เป้าหมายของผมที่ตั้งเอาไว้ในฤดูกาลนี้ก็คือ การได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในสามประสานแดนหน้าแบบถาวร ฉะนั้นจำเป็นจะต้องพัฒนาฝีเท้าให้เก่งกว่าเดิมอีกหลายเท่า และยิงประตูและแอสซิสต์มากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยเช่นกัน เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นหนึ่งในทีมที่มีลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ตามการรายงานจาก Sky Sports นายใหญ่ชาวกาตาลันเพิ่งพาลูกทีมบุกไปถล่มไบรตัน สี่หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยได้ประตูจากอินคายกุนโดกัน ริยาดมาเลสและฟิลโฟเดน ที่ยิงคนเดียวสองประตูพาทีมคว้าสามแต้ม ไล่จี้เชลซีจ่าฝูงเหลือเพียงสองแต้มเท่านั้น หลังจบเกมเป๊ปได้กล่าวถึงการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ โดยเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลซึ่งไม่มีเกมยุโรปนัดกลางสัปดาห์ จะกลับมามีลุ้นในการทำอันดับแข่งกับทีมหัวตารางได้อย่างแน่นอน ในช่วง หก ปีของผมที่นี่ ทุกๆซีซั่นจะเป็นฤดูกาลที่แกร่งมากขึ้นกับปีที่ผ่านมา มีผู้จัดการทีมระดับท็อปหลายคนที่กำลังพาสโมสรไปในทิศทางที่ดี อาร์เซนอลกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ การลงเล่นแค่หนึ่งเกมต่อสัปดาห์ทำให้พวกเขาจะก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมหัวตารางได้ แน่นอนว่ายังมีเชลซี ลิเวอร์พูลและแมนยู และทีมระดับท็อปอีกมากมาย นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมที่นี่จึงเป็นลีกดีที่สุดในโลก ผมจึงรู้สึกภูมิใจกับการได้อยู่ช่วงเวลานี้ในประเทศของคุณ ซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของเชลซียักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความเห็นใจเดนิเอล ฟาเค่กุนซือคนบ้านเดียวกันของนอริชซิตี้หลังโดนเชลซีโชว์บทโหดเปิดบ้านถล่มเละเทะ เจ็ดศูนย์ ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ฟาเค่เคยรับบทเป็นกุนซือทีมสำรองของดอร์ทมุนด์ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทูเคิลคุมชุดใหญ่ของเสือเหลืองและหลังจบเกมนายใหญ่เชลซีออกมาแสดงความเห็นใจเพื่อนเก่าโดยระบุว่า สิ่งสำคัญคือเราต้องเล่นด้วยความเข้มข้นเท่าเดิมและต้องสร้างโอกาสยิงให้ได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการคุณต้องการโชคช่วยในการยิงประตูและต้องการช่วงเวลาที่มันเป็นใจและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมพอใจ อย่างไรก็ตามผมเสียใจด้วยกับเขาเพราะเรายิงประตูไม่หยุดช่วงพักครึ่งเราคุยกันว่าเราต้องเดินหน้ายิงประตูเพิ่มอีกแต่วันนี้ผมรู้สึกเห็นใจแดเนียลผมหวังว่าเขาจะยังคงมุ่งมั่นและพาทีมกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นได้เพราะเขาคู่ควรกับสิ่งนั้นและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเอามากๆ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังรายงานว่าเชลซีเตรียมจับเมสันเมาส์กองกลางตัวเก่งต่อสัญญาใหม่ออกไปตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยม แข่งวัย ยี่สิบสอง ออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ไม่ดีนักแต่เกมนัดล่าสุดซัดแฮตทริกพร้อมแอสซิสต์ช่วยทีมเปิดบ้านถล่มนอริช เจ็ดศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าเมสันเมาส์จะมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่โรมาโน่เผยว่าเชลซีเตรียมเปิดการเจรจาสัญญาใหม่กับแข้งทีมชาติอังกฤษพร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วย โรมาโน่อ้างว่าเมาส์ถือเป็นหนึ่งในแข้งห้ามแตะต้องของสโมสรและอยู่ในลิสต์ต่อสัญญาใหม่เช่นเดียวกันกับนักเตะดังหลายคนรวมถึงอันโตนิโอ รูเดเกอร์ด้วย เมาส์อยู่กับเชลซีมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ก่อนก้าวเข้ามาชุดใหญ่ของสโมสรโดยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการยืมตัวกับวินเทสและดาร์บี้ก่อนกลับสู่สโมสรพร้อมเป็นกำลังสำคัญในปัจจุบันคริส ซัตตันอดีตกองหน้าของเชลซีเชื่อมั่นว่าอดีตต้นสังกัดจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาครองได้สำเร็จ เชลซีเพิ่งระเบิดฟอร์มโหดเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ไล่ถล่มนอริชซิตี้ไปถึง เจ็ดศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนนำเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยหลังจบเกมซัตตันมองว่าขุมกำลังที่ดีเยี่ยมของเชลซีคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ นี่คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าเชลซีจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกขุมกำลังของพวกเขาแข็งแกร่งเหลือเกินและนักเตะที่ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ก็เจิดจรัสทั้งนั้น ฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดของพวกเขายอดเยี่ยมมากและตอนนี้พวกเขามีขุมกำลังที่พร้อมจะชิงชัยในทุกระดับแล้ว มาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานว่าเซเรดินซีดานยังไม่มีแนวคิดที่จะกลับมารับงานคุมทีมเร็วๆนี้เนื่องจากจะมีความสุขดีกับการพักผ่อน เทรนเนอร์ชาวฝรั่งเศสเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆในการคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานของสื่อหลังจากโอเลกุน่าโซชามีผลงานที่ไม่ดีนักในช่วงหลังแม้ว่าทางอังกฤษจะยืนยันว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงจะยังหนุนหลังนายใหญ่ชาวนอร์เวย์ต่อไป ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าซีดานกำลังเรียนภาษาอังกฤษเป็นกระแสว่าเจ้าตัวอาจจะมารับงานคุมทีมในพรีเมียร์ลีกในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามสื่อดังแดนกระทิงเปิดเผยว่าซีดานกำลังมีความสุขกับการอยู่ห่างจากความสนใจของสื่อและไม่ต้องการเข้ารับงานคุมทีมเร็วๆนี้ เชื่อว่าโรนัลโดมีการแนะนำซีดานให้กับทางยูไนเต็ดในกรณีที่แยกทางกับโซชาหลังประสบความสำเร็จด้วยกันอย่างยอดเยี่ยมที่มาดริด ขณะเดียวกันอันโตนิโอคอนเต้ อดีตนายใหญ่ของอินเตอร์มิลานและเชลซีก็อยู่ในข่ายที่จะรับงานคุมทีมด้วยเช่นกัน